สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ที่น่าสนใจมากจากฝั่งสหรัฐครับ หน่วยงานฟินเซนที่ดูแลเรื่องอาชญากรรมการเงินเนี่ยเขากำลังเอ่อเพ่งเล็งไปที่กลุ่มธุรกิจการเงินในกัมพูชา ชื่อ Huione Group
อ๋อ ค่ะ ได้ยินข่าวนี้อยู่เหมือนกันค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นศูนย์กลางฟอกเงินระดับโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เชื่อมโยงกับพวกอาชญากรรมไซเบอร์ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีมูลค่าแบบมหาศาลเลย
อืม
แล้วที่สำคัญคือมีข้อมูลด้วยนะครับว่าเครือข่ายเนี้ยอาจจะเกี่ยวพันกับคนในตระกูลฮุน ที่เรารู้กันว่ามีอิทธิพลมากในกัมพูชา
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องกลุ่มธุรกิจเดียว แต่มันอาจจะโยงไปถึงภาพใหญ่กว่านั้น
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกัน เจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งรายงานของสหรัฐเอง บทวิเคราะห์ต่าง ๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมของเครือข่ายนี้กันครับ
ดีเลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันก็เอ่อสะท้อนปัญหาทุนจีนสีเทาที่กำลังขยายตัวในภูมิภาคเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่น้อยเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่ตัว Huione Group กันก่อนเลย ข้อมูลจากฟินเซนนี่คือจริงจังมากนะครับ เขาเสนอให้ใช้มาตรา สามหนึ่งหนึ่ง ของกฎหมาย ยู เอส เอ Patriot เลยนะ
ค่ะ มาตรา สามหนึ่งหนึ่ง นี่คือระบุให้เป็นสถาบันการเงินที่น่ากังวลเรื่องการฟอกเงินเป็นหลักเลยนะคะ ผลกระทบมันก็คืออาจจะโดนตัดออกจากระบบการเงินสหรัฐไปเลย
ครับ แล้วจุดที่ทำให้คนสนใจมาก ๆ ก็คือมีชื่อของ Hun To ซึ่งเป็นเอ่อหลานชายสมเด็จฮุนเซน
อ๋อค่ะ แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายกคนปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ เขาไปเป็นกรรมการในบริษัท Huione Pay ซึ่งเป็นบริษัทในเครือนี้ด้วย
ค่ะ ตรงนี้เลยทำให้มันดูเอ่อมีนัยสำคัญมากขึ้นไปอีก
ทีนี้มาดูตัวเลขที่ฟินเซนตรวจพบกันบ้างนะครับ คือมันน่าตกใจมากแค่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย คาดว่ามีการฟอกเงินผ่านเครือข่ายนี้ไปแล้ว อย่างน้อยๆ นะครับ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห สี่พัน ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนสี่หมื่นล้านบาท เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
เยอะมากครับ แล้วเงินพวกนี้มาจากไหนบ้าง คือมีทั้งที่เชื่อว่ามาจากกลุ่มลาซาลัสของเกาหลีเหนือที่เป็นแฮกเกอร์นะครับ
อ๋อ กลุ่มที่ดัง ๆ เรื่องโจรกรรมไซเบอร์
ครับ แล้วก็มีเงินจากพวกหลอกลงทุนคริปโตที่เรียกว่า Pig Butchering แล้วก็เงินจาก scam อื่น ๆ อีก รวม ๆ กันหลายร้อยล้านดอลลาร์เลย
อืม แสดงว่าเครือข่ายเนี้ยมันเอ่อใหญ่แล้วก็ซับซ้อนน่าดูเลยนะคะ แล้วเขาทำกันยังไงคะ พอจะมีข้อมูลไหม
ครับ ทางผู้เชี่ยวชาญเขาอธิบายโครงสร้างไว้น่าสนใจเลยครับ
ค่ะ คือดูเหมือนว่าเครือข่าย Huione เนี่ยเขาจะมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เอื้อต่อการฟอกเงินนะคะ
อืม
อย่างแรกก็คือ Huione Pay ที่เป็นบริการชำระเงิน
ครับ
แล้วก็มี Huione Crypto อันนี้เป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโต ที่มีรายงานว่ามาตรการ เอ เอ็ม แอล เค วาย ซี เนี่ยค่อนข้างเอ่อละหลวม
เอ เอ็ม แอล เค วาย ซี ก็คือการตรวจสอบลูกค้ากับที่มาของเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือไม่เข้มงวดเท่าที่ควร แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือเขาออกเหรียญ stable coin ของตัวเองด้วย ชื่อ ยู เอส ดี เอช
ยู เอส ดี เอช
ค่ะ มีข้อมูลว่าเหรียญนี้ถูกออกแบบมาให้อายัดไม่ไม่ได้ คือทางการจะเข้ามายึดหรือระงับธุรกรรมได้ยากมาก
โห ฟังดูเหมือนออกแบบมาเพื่อเลี่ยงกฎหมายเลยนะครับ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกส่วนที่เรียกว่า High One Guarantee อันนี้เหมือนเป็นตลาดมืดใน Telegram เลยค่ะ รับประกันธุรกรรมผิดกฎหมาย ขายบัญชีม้า ขายเครื่องมือให้พวกสแกมเมอร์อะไรแบบนี้
โอ้โห ครบวงจรเลยจริง ๆ
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็น Ecosystem ของเขาเลย
พอเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วมันก็อดนึกถึงภาพรวมใหญ่ ๆ ของกัมพูชาไม่ได้เลยครับ ที่ช่วงหลังมีข่าวออกมาบ่อยๆ ว่ากลายเป็นเอ่อศูนย์กลางอุตสาหกรรมฉ้อโกงข้ามชาติไปแล้ว จนมีคนเรียกแบบเสียดสีว่า Scambodia
ใช่ค่ะ มีรายงานบางชิ้นประเมินตัวเลขไว้น่าตกใจมากนะคะ ว่ารายได้จากธุรกิจหลอกลวงพวกนี้ในกัมพูชาเนี่ยอาจจะสูงถึงเอ่อปีละ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์
หมื่นล้านดอลลาร์ เทียบกับ จี ดี พี ประเทศนี่คือเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ คิดเป็นสัดส่วนอาจจะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศเลยนะคะ คือมันอาจจะแซงรายได้จากอุตสาหกรรมสิ่งทอ ที่เคยเป็นรายได้หลักของเขาไปแล้วด้วยซ้ำ
โห แต่ที่น่าแปลกใจนิดหน่อยคือเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม เองนะครับ กัมพูชาเพิ่งถูกถอดออกจาก Grey List ของ FATF ไปเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ FATF คือองค์กรที่ออกมาตรฐานสากลเรื่องการป้องกันการฟอกเงิน การที่เขาถอดออกจาก Grey List ก็หมายความว่าเขาเห็นว่ากัมพูชามีความพยายามปรับปรุงกฎหมายแล้ว
ครับ แต่ทำไมปัญหามันยังดูใหญ่ขนาดนี้อยู่เหรอครับ
นั่นสิคะ มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันว่า การปรับปรุงกฎหมายมันได้ผลจริงแค่ไหน หรือว่ามันมีเอ่อช่องโหว่ตรงไหนหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงช่องโหว่หลายคนมักจะพูดถึงธุรกิจอย่างคาสิโนนะครับ ว่าเป็นช่องทางฟอกเงินยอดนิยม
อ๋อค่ะ เพราะว่าคาสิโนเนี่ยไม่ได้ถูกจัดเป็นสถาบันการเงินโดยตรงค่ะ เขาเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอฟ บี พี คือธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน แต่มีการทำธุรกรรมเงินสดเยอะ
ครับ
พอไม่ใช่ธนาคารโดยตรง กฎระเบียบการตรวจสอบมันก็อาจจะเอ่อไม่เข้มงวดเท่า เลยกลายเป็นช่องทางที่สะดวก
เหมือนที่ ยู เอ็น โอ ดี ซี เคยยกตัวอย่างง่ายๆว่าเอาเงินสดสกปรกไปแลกชิปเล่นนิดหน่อยแล้วแลกคืนเป็นเงินสดสะอาด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นวิธีคลาสสิกที่เรียกว่า cash in cash out
แล้วประเด็นนี้มันก็เชื่อมกับเรื่องทุนจีนสีเทาที่เราพูดถึงตอนต้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เชื่อมกันโดยตรงเลย คือพอจีนเขาปรับปรามธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศหนักขึ้น กลุ่มทุนพวกนี้ก็เอ่อย้ายฐานออกมาหาที่ใหม่ในอาเซียนกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก
ก็มาลงทุนในธุรกิจสีเทาๆ พวกนี้แทน ทั้งคาสิโนอสังหา
ค่ะ แล้วที่เห็นชัดมาก ๆ ช่วงหลังก็คือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมออนไลน์ต่าง ๆ เมืองอย่างสีหนุวิลนี่คือเปลี่ยนไปเยอะมากจากปรากฏการณ์นี้เลยค่ะ
กลับมาที่เรื่อง Huione กับการเมืองนิดหนึ่งครับ การที่มีชื่อ
ค่ะ
Hun To เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกโยงใยทางการเมือง
ค่ะ แล้วก็มีข้อสังเกตจากบางแหล่งข่าวเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจังหวะเวลา เรื่อง Huione เนี่ย มันดันมาเกิดใกล้ ๆ กับช่วงที่กัมพูชากำลังมีประเด็นเรื่องเขตแดนกับไทย แล้วก็ยื่นฟ้องศาลโลกพอดี
อ๋อ ครับ
ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มันเป็นการพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องอื้อฉาวภายในหรือเปล่า อะไรทำนองนั้นค่ะ แต่ตรงนี้ต้องย้ำนะคะว่าเป็นแค่ข้อสังเกตจากบางแหล่งข่าวยังไม่ใช่ข้อสรุป
ครับครับเข้าใจครับ เป็นแค่การตั้งข้อสังเกต นอกจากนี้บางสื่อก็อาจจะชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์เดิมๆระหว่างตระกูลฮุน กับตระกูลชินวัตรของไทยด้วย เพื่อให้เห็นภาพบริบทความสัมพันธ์ในระดับผู้นำ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นข้อมูลเชิงบริบทไป
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย กรณี Huione Group มันเผยให้เห็นภาพเครือข่ายอาชญากรรมการเงินข้ามชาติที่แบบว่าซับซ้อนมาก
ค่ะ ใช้เทคโนโลยีการเงินใหม่ ๆ ด้วยทั้งคริปโต ทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ต่าง ๆ
ครับ แล้วก็มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลจริง ๆ และที่สำคัญคือมันดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับโครงสร้างอำนาจในประเทศด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งนะคะ ปัญหาทุนสีเทา อาชญากรรมไซเบอร์พวกเนี้ยมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งภูมิภาคจริง ๆ รวมถึงไทยเราด้วยที่เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่หยุดหย่อน
นั่นสิครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็มีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าทำไมเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่แบบเนี้ยมันถึงยังอยู่ได้ เฟื่องฟูได้ ทั้งๆที่ก็มีแรงกดดันจากนานาชาติ มีการปรับปรุงกฎหมาย อย่างที่ FATF เพิ่งถอดออกจาก Grey List ไป
ค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายในการต่อสู้กับอาชญากรรมการเงินยุคนี้ แล้วอะไรคือกลไกจริง ๆ ที่ทำให้เครือข่ายพวกเนี้ยมันยังปรับตัวแล้วก็เติบโตอยู่ได้ มันน่าคิดจริง ๆ ค่ะ